นี่ครับผมเฮ้ยอุ้ย ทุเรียนขอบคุณนะผม ขอบคุณร้าน อ้อมกับพี่ขวัญนะผมตลาดนัดคลองถมตลาดนัดเรือบินนะครับมาปอก เก้บอกว่าเอาไปปอกเองเด้อท่านว้าย
ฮัด
ลองเบิ้ง ฝึกเบิ้งเนื้อก่อนเนาะมาเบิ้งเนี่ย กลัวนะเหลือง
เนื้อสวยๆนะคะเหลืองสวยมากเลย
เนื้อสุก มา มีดจำเป็นนะนี่ เป็นจะได้กินบ่ มีมีดที่โตวะ
<laughs> มีตัวพาเลย เป็นตัวมีดนะ พ่อค้านะเนี่ยค้าไหมนะจ๊ะ
มีด
อันนี้ลูกสาวเด้อของลูกสาวซื้อไอ้ให้นะลูกเด้อ สวยมากเลย
ทุเรียนใส่ก็
ทุเรียน
อุตรดิตถ์
ไม่ใช่ทุเรียนเพชรบูรณ์เอามาจากเพชรบูรณ์แต่ไม่รู้เขาเอามาจากไหนเขามาขาย
อ๋อ
ลูกสาวก็เลยซอยซื้อเพิ่น อันนี้ก็ยังไม่สุกมั้งเนี่ยแต่เนี่ยสาวขึ้นมา อันนี้สุกแล้วเห็นไหมมันพร้อมกินเลยนะดำนะ
แมน
มันหัวมันจะได้หูเลยเนาะ ว่าไหนพร้อมกิน ดูจากตรงนี้ เหลืองๆนะ มันจะเหลือง หน่วยนั่นก็เป็นลักษณะนี้
จำเป็น ได้กินง่ายป่ะฮะ
ต้องทำใจนะคะพ่อค้าใหม่ ฝึกค่ะบ่ร้องกับบ่รู้บ่เฮ็ดกับ บ่เฮ็ดกับบ่เป็น เพราะฉะนั้นเราก็คอยฝึกคอยหัดเอา นั่งอยู่ซื่อก็เฮ็ดบ่เป็น
เป็นน้ำมีดด้วยเนี่ย
เป็นน้ำมีดเนาะมันเสียอยู่แล้วเพราะมีดรู้สึกว่าแต่ว่าปานไหนเนาะ
เนี่ย พูดนะเห็นมั้
สวยๆนะจ๊ะเนาะ
มีดมันเข่าเนาะ
มีดบ่เข่าบ่คมอันนี้
บุนั้นว่าฝนให้แล้ว
เอาตัวนั่นละล่ะ
ตัวนี้คมก็
ตัวนี้สีคมคอแต่ตัวนั้นมันปลายแหลมซื่อ โอ้นะคะ โอ้ยเนื้อสวยๆเลยค่ะ
เนื้อสุกพร้อมทาน ตัวนะตรงนี้
พร้อมกินเลยค่ะเนี่ย โอ้ยยังดีซ้ำนี่แหละแซ่บ
อันนี้ถุงมือสีดำไปซื้อเด้มันไหม้เด้ถุงมือไหม้
ถุงมือใหม่นะคะ
แค่มันเป็นสีดำเฉยๆ
เนื้อจะต่างกันไหมคะ เนื้อจะแตกต่างกันไหม
นี่อันนี้ มันเมื่อกี้อันนี้ของไอ
อันนี้เมื่อกี้ ของ
ของใส่ก็เพชรบูรณ์
ค่ะของเพชรบูรณ์มาจากเพชรบูรณ์เนื้อก็แตกต่างกันอยู่ แต่ละที่ก็คงไม่เหมือนกันละเนาะแต่ละหน่วย
เยอะ
ขอบคุณนะคะ
บัดเพิ่นคือเฮ็ดง่ายแท้ฮะ นี่ขอบคุณ
ขอบคุณใครนะ
ร้านอ้อมกับพี่ขวัญ ตลาดนัดคลองถม ตลาดนัดเรือบิน
นะคะ อ้าว คู่นี้สวยมากเลยอะ เออ สวยมาก
จากร้านไหน
เริ่มจากกล้องแล้วนะ
อันนี้ร้านไหน
ฮะ
อ๋อ โฆษณาร้านเดียว
ใช่ ชุบ บัวนะ อันนี้
เปลือกบาง
เดี๋ยว
นี่น้อยๆ เดียวสิ
แม่น ใจเย็นๆนะ กินๆ
ใจเย็น
ปอกซ่าๆ มันค่อยได้คลิปยาว ธรรมชาติของปอกบ่เป็น โอ้โห
สวยค่ะ สวย สวย เนื้อพอดีกินเลย
แม่น
พ่อค้าทุเรียนมือใหม่นะคะ ต้องทำใจ เราต้องนั่งรอ กลืนน้ำลายรอ
กลืนเหรอ
กลืนน้ำลายรอ
จะรีวิวเรื่องการกิน
คลิปนี้สนุกนะคะ หาเรียวตัดไปกิน
เอายาวๆเลย เดี๋ยวสิบอก
ตัดน้ำในก็เป็นได้ คิดหน้าคิดหลัง มันลืม เอาเมื่อไหร่สินอนตัว
กินนมปุ๊บมันย่างแล่นออกจากบ้านเลย มันนอนกินนม
มีดทำครัว พูดนะ มายัง ชุบ
ขยะ ขยะ ขยะ
เยอะ จานมันน้อย
น้องเฟรนไปเอาจานมาอีกอันนึงไปลูกไป ในครัวนะ
แล้วเลยเดียว
แต่ละคู่โอเคเลยคุณ
เบิ่งนี่นำแน่ พี่
ค่ะ
ชึบ
ไม่ใส่เปลือกทุเรียนลูก
วาบ แวบ
เอามันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
หวาน
เอาถาด เอาใส่กล่องไว้
เดี๋ยว
ตู้เย็นไม่เย็นกับฝากไว้นี่ก่อน
ชุบ โอ้ถ้าบอกขายที่นี่ลูกค้านี่
นะ
จมเลยเนี่ย ฮะ
จม
นานจัง
เออ
เดิน
ถ้าจมเลยเนี่ย
มาถ้าสวยอยู่ไหน
บางคนเขาใจร้อนก็เดินหนีอ่ะแต่บางคนก็ใจดีก็รอ
พูดนะ
โอเค
นี่กินเลย
เอาถุงมา
พร้อมกินใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณครับ
เอาเบียร์
ขอบคุณครับ
จัดเลย
จัดเลย
สองลูกแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวกินไปด้วย
มีกล่องเลย
ปอกเอาไทยกดสีขาวเนี่ยเนอะเห็นบ่ปุ่มสีขาวเดี๋ยว
ผสมเดี๋ยว หนึ่งสอง
นี่
หนึ่งสอง
มากินบ้างนี่ สุกพร้อมทาน
กดแค่เดียวเด็
อีก
กดไปเรื่อยป่ะ กดเรียกเราได้ กดได้บ่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นแค่ไม่เอา
ขึ้น
ฮะ
ไปเลยที่ก็
กดไปเลย เนี่ย
พี่นี่
กินไง เบียร์ โอ้ยลืมบางว่าอันสามารถจะ นั่นนะที่ใส่เนาะ
ปนกันบ่
ครับ กดสีแดงอยู่กลางให้นะ เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ กดสีแดง